เลข30น้องเวเนก้าค่ะ เวเนก้าค่ะ
อันนี้น้องบอกมายืนแถวริมหาดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เลยขอประกวดดีกว่าชีวิตอาจจะดีขึ้นนะ
เวเนก้าหมายเลข30ค่ะ
นอกจากจะเป็นนางแบบแล้วน้องยังเป็นนักมวยด้วยนะคะ หมายเลขต่อไป
เวเนก้าคะรับคอนดอมด้วยค่ะลูก ต่อไปหมายเลข32น้องโอลิเวียเวสต์วูดค่ะ
โอลิเวีย
โอลิเวียเวสต์วูดค่ะ
เป็นการแต่งหน้าแบบใหม่แต่งหน้ายังไงให้ดูตกใจตลอด
เป็นการทำให้คนไม่หลับค่ะแม่
แต่งหน้าแบบโบท็อกยังไม่ละลาย หมายเลขต่อไป
ต่อไปหมายเลข33น้องโฟกค่ะโฟกค่ะ หมายเลข33น้องโฟกนะคะ ซื้อมาพาขนมสนับสนุนน้องได้นะคะสำหรับ Popular Vote ค่ะ อันละ20 บาทนะคะ
ทำบุญนะคะเพื่อผู้ติดเชื้อนะคะ
ต่อไป
ซึ่งน้องๆที่เขาประกวดก็หลายคนมีเชื้อแล้วนะคะแต่ยังไม่แสดงออก
หมายเลข34น้องเป๊ปซี่ค่ะ
เป็นตัวแทนจากเผ่ากินคนนะคะ แต่น้องมาอยู่จากเผ่ากินงูนะคะ
คุณแม่บอกว่าตัวแทนจากเผ่ากินคนน้องคงไม่ค่อยได้กินแหละค่ะคุณแม่ดูผอมบางมาก
น้องกินแต่งูนะคะ
น้องเป๊ปซี่หมายเลข34นะคะต่อไปหมายเลข35น้องเบลด้าโบริต้าค่ะ เบลด้าโบริต้าค่ะ หมายเลข35
และตอนนี้ขอเชิญผู้เข้าประกวดทุกหมายเลขที่เดินแล้วขึ้นบนเวทีค่ะ ผู้เข้าประกวดที่เดินแล้วขึ้นบนเวทีเราจะหารางวัลพิเศษและ Popular Vote รอบที่2
น้องทั้งหมดที่เดินแล้วนะคะเตรียมตัว standby นะคะขึ้นเวทีเลยค่ะ หมายเลข1ถึงหมายเลข20นะคะ หมายเลข1ถึงหมายเลข20 standby ค่ะเตรียมขึ้นเวทีเลยค่ะ
เชิญ finale เลยค่ะ
รอบนี้ finale ก่อนลูกแม่ finale แล้วอยู่บนเวทีก่อนใช่ไหม
เดินมาเลยค่ะเดินมาเลย finale ลูก
เดิน finale ตามกันมาเลยลูก แล้วก็ยืนอยู่บนเวทีก่อนนะคะอย่าเพิ่งลง You can support them by buy condom stick นะคะ All the money that we got from the condom stick will help people who are affected by HIV นะคะ Condom stick for popular vote 20 baht each. All the money will help the people who are affected by HIV.
เดินตามมาเลยค่ะ finale ลูกเดินตามมาเลยลูก
เดินตามมาแล้วกลับไปยืนจุดเดิม
เดินตามมาเลยตามมาเลย
แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวจะให้ battle กันนะคะเป็นคู่คู่
ทุกหมายเลขจะขึ้นมาบนเวทีนะคะทุกหมายเลขค่ะ
ตอนนี้ทุกหมายเลขเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ทุกหมายเลขขึ้นมาแล้วอยู่บนเวทีก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะกำลังนับคะแนนอยู่นะคะ เพื่อจะคัดคนเข้ารอบค่ะ Popular vote ได้เรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราปิดเพลงสักครู่หนึ่ง
ปิดเพลงหน่อยค่ะ
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ปิดเพลงก่อน แล้วเดี๋ยวใครจะให้ popular เบอร์อะไรมาแจ้งเลยค่ะจะให้เรียกน้องเดินออกมาให้ดู ให้หมายเลขอะไรเรียกได้เลยนะคะช่วงนี้ ใครได้ออกมาบ่อยกรรมการจะเห็นเยอะขึ้น
เหมือนที่แม่เพลิร์นบอกนะคะใครอยากให้หมายเลขอะไรเรียกได้เลยนะคะตอนนี้เปิดสำหรับ Popular Vote นะคะ
มาเลยค่ะมาเลยให้หมายเลขอะไรบอกได้เลยค่ะจะให้เดินให้กรรมการดูนะคะ หมายเลขอะไรลูกเร็วหมายเลขอะไร
13 ค่ะ
หมายเลข 13มาลูกเดินมาข้างหน้า
13มาหน้าเวทีนะคะ13